อ่ะโปรแกรมนะครับเมื่อเราทำสิบวันแล้วนี่เราเราเวลาเจอนะครับสูตรสิบ สิบ สิบเนาะ สิบวันแรกกินกรีน สิบ สิบวันหลังอาหารแล้วกินเอ็กโซก่อนนอนนะครับนี่คือแบบคนที่แบบกำลังซับดีคือแบบจัดเต็มเนาะ สิบวันนะครับ สิบวันนะครับกินไปเสร็จแล้วแล้วเกิดว่าทำครบสิบวันแล้วการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นทันทีเลยถ้ากินสิบวันนี้นะครับต่อไปเราขายชุด ชุดกรีนเอ็กโซก็ได้นะครับสิบวันก็พอนะครับแล้วบอกเขาว่าเหมือนคุณโชว์บอกคือแบบมั่นใจเลยคุณจะมีความสบายท้องมากขึ้น ถ้ากินเอ็กโซกับกรีนพร้อมกันนะอ่า คือแบบการขับถ่ายจะดีขึ้นนะครับอย่างที่สองคือผิวพรรณจะดูดีมีน้ำมีนวลอันนี้มันเป็นการบ่งบอกสุขภาพออกมาทางผิวพรรณนะครับสามคืออาการปวดเมื่อยตามตัวจะลดลง สี่ครับสมองแจ่มใสปลอดโปร่งไม่ปวดแล้วนะครับเมื่อก่อนจะแบบเครียดและปวดหัวนะฮะอย่างที่ห้าหน้าตาสดชื่นขึ้นดูใสดูแบบจะมีคนทักเฮ้ยไปทำอะไรมาอ่าดูดีขึ้น น้ำหนักลดลงอันนี้เกี่ยวด้วยนะครับน้ำหนักลงอาจจะไม่ลงเยอะห้าโลสิบโลไม่ใช่ลงโลสองโลคือเราไล่ของเสียออกทาง ทางอุจจาระรวมทั้งพวกระบบการเผาผลาญมันดีขึ้นนะครับรวมทั้งตัว ร่างกายเราเอาสารพิษบางอย่างออกไปนะครับน้ำหนักลดลงนะครับ อาการปวดมือศีรษะลดลงนะครับ อ่ะนี่ก็คือแล้วถ้าเกิดว่าใครก็ตามกินสิบวันแล้วอยากจะแบบเต็มที่นะครับก็อาจจะให้เขากินอีกสัก ยี่สิบวันก็ได้นะครับก็คือเป็นคอร์สเต็มเดือนนะครับ